สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 23 สิงหานะฮะพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ก็ปล่อย1คันนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่นะครับ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะครับราคาปรับลงนะครับ ตอนนี้ขายดีมากนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวแดงนะครับเป็นสีใหม่นะครับ ตัวล้อแม็กนี่ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็จะมีสีขาวแดงตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำแดงนะครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนสิงหานะครับตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 48,020 บาทนะครับ ส่วนวันนี้ก็ปล่อย1คันนะครับคันนี้ลูกค้าก็ใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สวยนะครับใส่ตะกร้ากันลายไปนี่สวยเลยนะครับตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่ใบละ206 บาทนะครับส่วนกันลายนี่141 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรผมเองนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือราคาโปรโมชั่นเลยนะครับผมนะฮะ ที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหรือว่า พี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังหารถใช้งานสักคันนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็เลยเอาตัว110นะฮะมาอัปเดตราคาให้นะครับ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ตอนนี้เงินผ่อนนี่จ่ายรับรถอยู่ที่100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับทุกวันนี้ก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะครับสีแดงนี้จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ เนี่ยสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆเหมือน PCX 160 เลยนะฮะ ตัวนี้เราเช็ครถนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะเติมน้ำมันให้ลูกค้า101นะฮะส่วนระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วนระยะทางก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะฮะตัวสตาร์ทมือนะฮะตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5 ปีนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ อยู่ที่เราใช้นะครับผมนะต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับผมนะ ถ้าไม่เข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนี่ Honda เขาจะไม่รับประกันนะครับหรือว่าเราตรวจเช็คตามระยะทางนะครับรถของเราเกิดมีปัญหาเสียงดังนะครับก็สามารถ เข้าไปตรวจเช็คหรือว่าเคลมได้นะครับทั่วประเทศเลยนะครับที่ศูนย์ Honda นะครับ นี่ฮะสีนี้ผมว่าสีนี้สวยนะครับ เป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีขาวเบาะแดงนะครับ110ล้อแม็กก็เป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ที่เป็นเบาะแดงนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ สำหรับใครที่เคยซื้อรุ่นนี้นะหรือว่าเคยไปสอบถามนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่เขากำลังนะครับ ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ก็สามารถดูคอมเมนต์นะครับได้นะครับ ว่าแต่ละจังหวัดนี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะตอนนี้ก็ ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 48,020 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนเงินดาวน์ตอนนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ ส่งงวดก็ยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะฮะดอกเบี้ย 1.06 1.09 1.12 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้านะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะครับ ขนาดยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับ 80/90 นะฮะ ขอบ 17 นิ้วนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะ ไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ ธรรมดานะครับ ส่วนคันนี้ก็ รถผลิตวันที่ 5 สิงหานะครับ ส่วนวันนี้วันที่ 23 นะฮะ ลูกค้าก็มาซื้อไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะ ก็สามารถเอาราคานี้ไปสอบถามหรือว่าไปเทียบนะในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆได้นะครับนี่ฮะทุกวันนี้ก็จะมีวันเดือนปีผลิตให้เราได้รู้ด้วยนะครับ ก็เป็นบาร์โค้ดนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปนะหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ